เกศสวัสดีค่ะ เกศสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะมื้อนี้นะคะเราก็มาพบมาพอกันอีกเช่นเคยนะคะ กับช่องแม่เกดพาโชคนะคะมื้อนี้นะคะ เกดกับสิพามาตามนะคะ แนวทางนะคะของอาจารย์เจริญศิลป์นะคะ ของคุณพ่อนะคะ ของคุณพ่อเจริญศิลป์นะคะ แนวทางนะคะ บนเป็นบนล่างเป็นล่างนะคะงวดที่ผ่านมานะคะ เขาบนเขาล่างกันเลยนะคะงวดนี้นะคะ ก็ลองตามตามเบิ่งนะคะเนาะสำหรับแนวทางนะคะมีเขามีหลุดนะคะก็อย่าว่ากันนะคะ เพราะว่าทางช่องนะคะก็ได้เอามานำเสนอเป็นเพียงแนวทางแค่นั้นนะคะค่ะสำหรับท่านใดนะคะ ที่เขามารับชมรับฟังแล้วนะคะก็อย่าลืมนะคะหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งติดตามให้กับทางช่องแม่เกดพาโชคด้วยนะคะสำหรับคนใหม่นะคะกดติดตามไว้นะคะ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะ เพื่อสิบ่พลาดนะคะ ตัวเลขเด็ดๆจากทางช่องเนาะค่ะค่ะ เดี๋ยวเราเข้ามารับชมรับฟังนะคะ แนวทางของคุณพ่อกันเลยนะคะ ว่าคุณพ่อเพิ่นจะเน้นให้ตัวใดนะคะย้ำตัวใดนะคะ งวดวันที่ สิบหก สิงหาคม สองห้าหกห้า นี้เนาะค่ะ เดี๋ยวเขามารับชมรับฟังไปพร้อมๆกันเลยนะคะ
ที่เอ่อมาเปิดตัวช่องไม่ช่องแม่เกดพารวยเด้อ เอฟ ซี เด้อ
แม่เกดพาโชคค่ะพ่อ
โอ้
<laughs>
แม่เกดพาโชคอามันโชคหมันหมันงวดแรกเด้อ
จ้า
เอฟ ซี เด้อของอ่าเจริญศิลป์
ค่ะ
แล้วเขาก็ไปอยู่ช่องใหญ่ๆน้ำเพิ่นบุลาเลขมันหลุดตัวงวดสองงวดก็เลยพักบัดนี้มันง้อมาแล้วก็เลยอยากลงต้องแม่เกดพาโชคให้ เอฟ ซี ติดตามผู้ใดเป็น เอฟ ซี ของอาจารย์เจริญศิลป์ก็กดไลค์กดแชร์ให้หลายๆเด้อ
ค่ะ
เอาบัดนี้เอาเขาเรื่องรุ่นเนาะบ่ต้องโม้หลายดอก
ค่ะ ค่ะพ่อได้เลยค่ะ
เออวิ่งบนเด้อ
ค่ะ
หลักสิบบนหลักสิบบน
หลักสิบบนค่ะพ่อ
ศูนย์กับสาม
ศูนย์กับสามค่ะ
บนเด้อเฉพาะบน
จ้า
ประกบคู่ก็มีศูนย์หนึ่งกับศูนย์เจ็ด
ศูนย์หนึ่ง ศูนย์เจ็ดค่ะพ่อ
สามหนึ่งสามเจ็ดตัวนี้ละ
สามหนึ่ง สามเจ็ดค่ะ
เออตัวนี้มันก็ศูนย์เจ็ดกับสามเจ็ดเด้อ
ศูนย์เจ็ดกับสามเจ็ดค่ะพ่อ
เออเลขสามตัวให้สองหางก็สี่สามเจ็ดกับสี่ศูนย์เจ็ดเด้อ
สี่สามเจ็ด สี่ศูนย์เจ็ดค่ะ
วันนี้เฉพาะบนเอาล่างแบบนี้
ค่ะ
อย่าว่าเลขหลายตัวเด้อมันเป็นบนเป็นล่างด้วย เอฟ ซี เอ้ย
จ้า บนเป็นบนล่างเป็นล่างเนาะค่ะพ่อ
แมนแมนเอาล่างวิ่งหกกับเจ็ดหลักสิบเด้อ
หลักสิบค่ะ
เน้นหกละ
สิบ หกกับเจ็ด
เออเพราะว่าพ่อให้ชิมจักตัวเราเพราะว่าตัวใดตัวหนึ่งต้องง่ายเป็นหลักสิบให้เห็นละ บาดนี้ประกบก็มีหกสามหกห้าหกสองหกแปด
หกสาม หกห้า หก หกเจ็ดบ่พ่อ
เนี่ย หกสองหกแปด
หกสอง หกแปด
เน้นก็หกสามกับหกห้าละ
หกสามกับหกห้า หกแปดกับหกสองนี่เป็นตัวรองเนาะค่ะ
แม่นแม่นแม่นคัน เอฟ ซี บ่มักที่จับคู่ให้ก็ให้หาใส่รถละ หกกับเจ็ดหลักสิบล้านงวดนี่
ค่ะ
บนนั่นศูนย์กับสามก็คันบ่มักจับคู่ให้ก็หาใส่รถ
ค่ะ
เอ่อเพราะว่าศูนย์กับสามให้เป็นหลักสิบบนเด้อ
จ้า
บ่มักที่จับคู่ให้ก็ให้หาใส่รถหาใส่ศูนย์กับสามเรางวดนี้ เอฟ ซี เอ้ย
ค่ะ
คันเพิ่น เป็น เอฟ ซี เก่าๆเพิ่นก็สิพ่อฮู้อยู่ดอก
ค่ะ เพราะว่าเพิ่นก็เพราะว่าเกดก็เคยได้ลงแล้วเนาะ เพราะว่าเกดได้ลงได้นามของพ่อว่าคนนอนนาเนาะค่ะพ่อ
แม่นแม่นแม่นบัดนี้ก็เต็มสูตรละอาจารย์จะเลิกศิลป์ละ
ค่ะ ค่ะ แล้วก็มาเปลี่ยนชื่อใหม่แล้วเนาะค่ะ เอฟ ซี ค่ะอาจารย์เจริญศิลป์นะคะ
เออเออเออเอา อาจารย์จะเลิกศิลป์ก็เขาละบัดนี้
ค่ะ
มืออื่นจะมืออื่นว่าจังโทรมาเอาเด้อเรียกเล่าบ่ให้พี่น้องจังหวัดเด้อวันศุกร์เด้อ
ค่ะ ค่ะพ่อเดี๋ยวมื้ออื่น เดี๋ยวลูกโทรหาค่ะ
เออมันสิปนกันมันสิปันสิว่าเลขหลาย จุดหลายนั่นนะมืออื่นจังนั้นโทรมาเอาไหม
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่า เบิ่งลงให้พี่น้องรู้หาโชคหาหมานมืออื่นวางที่เขาเยอะละเรียกเล่าก็เลย
ค่ะพ่อ
ยังเคยลาก็เลี้ยงก็ขอให้ เอฟซีของอเจริญศิลป์ โชคโชคหมานหมานเด้อวันที่สิบหกเดือนสิงหานี่ กดไลค์กดแชร์ให้ ช่องแม่เจียดพระโชคหลายๆเด้อ เอฟ ซี ของอเจริญศิลป์เด้อ
ค่ะ
สุดท้ายท้ายสุดก็ให้ เอฟ ซี อยู่ดีสำบายทุกผู้ทุกคน ตั้งนี้ละตั้งนี้ละเจ็ด
ค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะพ่อสำหรับแนวทางค่ะ
เออตั้งนี้ละ
สวัสดีค่ะ ค่ะ ค่ะกับแนวทางนะคะของคุณพ่อนะคะ อาจารย์เจริญศิลป์นะคะ เขารูปแบบเขาเต็มแล้วนะคะ ที่คุณพ่อเพิ่นให้ใส่น้ำเนาะค่ะ ที่แรกนะคะ เกดก็ใส่นะคะ ใส่ว่าคนนอนหน้านะคะ เพราะว่าคุณพ่อว่าให้ใส่แบบนั้นนะคะ เนาะใส่น้ำแต่ว่าต่อมานะคะ คลิปนี้นะคะสิได้เปลี่ยนคนนอนหน้ามาเป็นอาจารย์เจริญศิลป์นะคะ คุณพ่อนะคะเนาะค่ะ กะคุณพ่อก็ได้ให้มาแล้วนะคะค่ะแคปหน้าจอไว้ทะเบิงเลยนะคะ หลักสิบนะคะ บนนะคะ หลักสิบบนศูนย์กับสามนะคะศูนย์กับสามนะคะ แล้วก็จับคู่ให้นะคะศูนย์หนึ่งศูนย์เจ็ดนะคะ แล้วก็สามหนึ่งสามเจ็ดนะคะนั่นแหละค่ะ เลขสองตัวนะคะ แล้วก็เลขสามตัวนะคะสองหางนะคะสี่สามเจ็ด สี่ศูนย์เจ็ดนะคะ แล้วก็ตัวเน้นของคุณพ่อนะคะให้มาศูนย์เจ็ดนะคะศูนย์เจ็ดกับสามเจ็ดนะคะคุณผู้ชม แคปหน้าจอไว้ทะเบิ่งเลยนะคะ แนวทางนะคะ ของคุณพ่อนะคะ อาจารย์เจริญศิลป์นะคะนะคะ แล้วก็หลักสิบนะคะ ล่างหลักสิบนะคะไหมาหกกับเจ็ดนะคะ ล่างเป็นล่างนะคะ บนเป็นบนนะคะท่านผู้ชม ไหมาหกกับเจ็ดนะคะ เน้นที่หกนะคะท่านผู้ชม เน้นที่หกนะคะ จับคู่ให้นะคะ มีหกสาม หกห้า หกแปด หกสองนะคะ หกสามกับหกห้านี่นะคะ เป็นตัวเน้นนะคะ เป็นตัวเน้นของคุณพ่อนะคะเนาะ แคปหน้าจอไว้ทะเบิ่งเลยนะคะ แนวทางมีเขามีหลุดกับยาวากันนะคะ เพราะว่าคุณพ่อเพิ่นให้มาแล้วนะคะ บน ล่างนะคะนะคะ แคปหน้าจอไว้เลยนะคะ สำหรับ เอฟ ซี นะคะบ่มักนะคะ ตัวเลขที่คุณพ่อเพิ่นจับให้นะคะ ก็สามารถนะคะ เอาตัวเลขนะคะ ไปจับใส่กันกับตัวที่ เอฟ ซี มักกันได้เลยนะคะเนาะ สำหรับแนวทางมีเขามีหลุดกับยาวากันนะคะ เพราะว่าทางช่องนะคะ ก็ได้เสาะหาเอามาแบ่งปันนะคะเนาะ ค่ะ เป็นเพียงแนวทางแค่นั้นนะคะ แคปหน้าจอไว้ทะเบิ่งเลยนะคะ แนวทางนะคะ ของอาจารย์นะคะ ของอาจารย์เจริญศิลป์นะคะ ของคุณพ่อนะคะค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เกียรติก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะคะ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง อย่าเจ็บอย่าจนเด้อค่ะ ขอให้ร่ำๆรวยๆสุขุสุขคนนะคะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะก็มีเพียงเท่านี้นะคะ พบพ้อกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ